เบิ่งใหม่ล่ะจ้ะ ทีนี้เราต้องล้างทุกเส้นจ้ะสิกกองอยู่หั่นอันนี้จ้ะเบิ่ง ใหม่ล่ะจ้ะเป็นของใหม่แล้ว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนนะคะ Hello everybody. Today I take you come to working do car with me. Come on มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดรถมื้อนี้ Oy Sau Ubon Channel สิพามาเฮ็ดรถอีกเด้อจ้ะ นี่จ้ะมื้อนี้แนวเฮาสิเฮ็ดนะจ้ะนี่ เป็นสายไฟทุก อย่างของรถนะคะนี่นี่เด้อจ้ะ สายไฟมื้อนี้จ้ะมื้อนี้เฮาสิเอามาล้างเด้อจ้ะเฮาสิมาล้างให้มันเป็น คือสายไฟใหม่ นี่จ้ะที่เฮาเฮ็ดมากอะจังซี่จ้ะ อ๋อ ทีนี้มื้อนี้เฮาก็สิ อันนี้คือกันจ้ะนี่ อันนี้หม้อน้ำร้อนที่เราออกวันนี้นะคะ มาจากที่นี้มาล้างกันจ้ะ นี่จ้ะเฮาสิล้างทีละเส้นก่อนนะจ้ะพี่น้อง ล้างทีละเส้นไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ยจ้ะสิมาล้างมันเก่านี่ มันเก่ามัน จักหยังตัวหยังอะจ้ะมันโดนแห้งหลายก็ต้องมาล้างให้มันสะอาด แล้วเฮาล้างเส้นต่อไปมันก็สิเป็นคือของใหม่นะจ๊ะฮ้อน เฮาล้างก็น้ำร้อนจ้ะกับ น้ำยาล้างจานนี่แหละจ้ะ ตอนนี้มันก็มี ทั้งอีหยังตัวอีหยังนะจ๊ะเพราะว่าสิเป็นน้ำมันแน่นั่นนี่นี่นั่นก็เลยเป็น เก่ามันสิเอามาล้างให้มันสะอาดจ้ะ อันนี้ก็ต้องล้างมันเป็นยังไงก็ให้มันเป็นจังซั่นเอาจากคันเฮาไปบิดไปเบียนมันเดี๋ยวมันก็สิขาดสิหักข้างในมันก็สิ ใส่การบ่ได้จ้ะ ต้องค่อยล้าง หาถุงมือใส่กันพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนจ้ะมันฮ้อน
Sitten se tulee, sit kato, tässä on, tää tulee niinku ton päälle, tässä on tää kanttinauha, että se tulee niinku jonkun verran limittää sitten tosta kohdasta.
Oli siisti, näitä ei paha hinta. Kaveri teetti Haamaanta aikanaan. Tämä lattiamato se maksoi yli 800.
Joo. Et siis nää oli niinku Suomeen tuotuna joku, olisiko nää ollut niinku joku tonnin setti tai jotain sellaista. Niinku rahteineen kaikki ne kuluineen. Niin siis, ja tässä on niinku vielä ne takakonttimatot, eli siis ne on vielä ne, se on, onko siinä 11 palaa siinä?
ชื่อแล้วดอก
Siellä on
Onko se punainen vai?
Joo, se on koko kontin niinku se, tai siis itse asiassa konttiin tulee kaksi eri settiä. Sinne tulee toi, osa tulee sieltä Cadillacista, nekin on matkalla varmaan tai jossakin.
ตัดตีนแหละ
Niin se, siinä on eri 11 osaa siinä
คนก็หลายเฮ็ดก็หลายพี่น้อง
Niin siinä on erikseen kaikki ne reunat ja muut. Ja sitten on ton avon niin on sellainen vielä sellainen reunapahvisarja, mitkä tulee sinne niinku ylemmäksi, mitkä peittää kaikki ne saranoit ja niiden sieltä ympäri tulee. Niin sinne tulee aika paljon niitä osia sinne. Niin ne on niinku erikseen vielä, mutta siis että tässä tonnissa oli niinku sitten ne matot sinne. Enkä puhu noista tai siis myös nekin, eli kolme.
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ Oy Sau Ubon Channel กับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดรถอีกด้วยจ้ะ นี่จ้ะวันนี้เฮาสิมาล้างเซ็ตนี้ด้วยจ้ะ เบิ่ง เบิ่งจ้ะ สกปรกส่ำใดเฮาก็ต้องเซ็ตออกจ้ะแต่ว่าทางนี้น่ะเฮ็ดมาแล้วจ้ะ
งานของนักสู้
แต่ว่าเฮาสิมาเซ็ตทางนี้ออก เซ็ตให้มันสะอาดเนาะจ้ะว่ามันเป็นจังไดออกมามันก็สิงามจ้ะ
พาเฮา
เฮ็ดหยังเป็นอย่างเสียเวลาหลายพี่น้องเอ้ยรถมันเป็นรถเก่ารถขึ้นสนิมจ้ะเฮ็ดต้องใช้เวลาอย่างหลาย แล้วก็เฮ็ดนำกันกับอีพ่อนี่ล่ะจ้ะ อีพ่อก็ สามีของสาวอุบลนี่ล่ะจ้ะ สาวอ๋อยอุบล Channel เฮ็ดกันกับเพิ่นซอยเพิ่นเฮ็ดจ้ะ สาวอ๋อยก็เคยเฮ็ดงานมาจากรับ นี่ล่ะ ใช้เวลาหลายจ้ะ จริงๆแนี่น่าจะเซ็ตเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นเนาะจ้ะกว่าสิแล้ว เฮ็ดยาก เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ขันมากกับ เด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ากำลังใจให้ Oy Sau Ubon แน่ แล้วก็มาลุ้นนำกันเนาะจ้ะว่ารถคันนี้ถ้ามันแล้วแล้วมันสิงามบ่ ตอนนี้ก็พยายามกันล้างนะจ๊ะเพราะว่าสิเอากลับใส่รถคือเก่า น่าจะรถมันสิได้ค่อยเป็นค่อยไป เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยจ้ะมันเฮ็ดละหลายบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ รถลามันเฮ็ดยากจ้ะพี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้องเอ้ยมันก็ล้างบ่ง่ายเด้อ มันจังสิก็ได้ เก่าหลายจ้ะ เก่ามันสกปรกแฮง เวลาล้างใช้เวลาหลาย ต่อไปก็สิได้นั่งรถงามๆเด้อจ้ะ ล้างดีๆเฮาเฮ็ดมันออกมามันก็สิงามจ้ะ อันนี้เราก็สิมาเช็ดออกน้ำตัวนี้เนาะจ้ะอันนี้ครีมจ้ะ อันนี้พอแล้วจ้ะ บ่เฮ็ดแล้ว แล้วก็สิมาเช็ดออกกับมือกับครีมตัวนี้จ้ะ ออก เย็นหลาย เช็ดออกน้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เอาละจ้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคือเพื่อนๆทั้งหลายมักคลิปก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยจ้ะ บัดนี้ก็ถูกแล้วเด้อจ้ะสิโซ่ให้เบิ่งตอนเอาใส่รถนะจ้ะตอนนี้คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ล้างมือละเล็กละหน่อยพี่น้องเอ้ย ล้างหลายๆกันบ่มีเวลาล้างหลายดอกจ้ะต้องเฮ็ดมือละนิดละหน่อยนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดแล้วเราก็เอากลับใส่รถจ้ะ มีเทิงน้ำมันมีสารพัดแล้วพี่น้องเอ้ยรถมันเก่าแฮง รถตั้งแต่50 60กว่าปีที่แล้วจ้ะรถนี่ ล้างมันก็สิสะอาดไปเบิ่งใหม่ตัวจ้ะ ใกล้สิไหม้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สิไหม้เองจ้ะ กำลังไหม้ละ นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งใหม่ล่ะจ้ะ ทีนี้เราต้องล้างทุกเส้นจ้ะสิกกองอยู่หั่นอันเนี้ยจ้ะเบิ่ง ใหม่ล่ะจ้ะเป็นของใหม่แล้ว นี่จ้ะเบิ่งเอาเด้อจ้ะตอนบ่คันได้ล้างมันสิเป็นจั่งซี้จ้ะ จั่งสิจั่งใดเนาะทีนี้ เดี๋ยวไปเอาไปสิ จ้ะพี่น้อง หลายค่ะที่ต้องล้างมื้อนี้ ต้องล้างให้เบิดค่ะ มันสิได้เป็นของใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเด้อคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ Oy Sau Ubon Channel จ้า ยังไงก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ